ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີ້ ປ້າລຸງ FC ທຸກໆທ່ານ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ ป้า จ่อย ກັບນ້ອງວາສະໜາເດີ້ ປ້າລຸງເອີຍ. <laughs> ກິນເຂົ້າອີກແລ້ວ. ມື້ກິນອັນເມນູອັນ <coughs> ບໍ່ແມ່ນກັບໄຂ່ ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເມນູໄຂ່ບໍ່ຖ່າຍ. ໄຂ່ອີກແລ້ວພີ່ລູກ. ແຊບເນາະ <coughs> ແຊບບໍ່ລູກ? ນ້ຳລູກຢູ່ໃສລະບັດນີ້? ນ້ຳລູກ. ແມ່ໄປເອົານ້ຳມາໃຫ້ກ່ອນອະ. ໝົດແລ້ວບໍ່? ຍັງ. ຄຸກອັນຊອດແມັກກີ້ເນາະ ໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍເກືອໂລຍ ນົວໆ ນົວໆ ແຊບໆ ເນາະລູກເນາະ. ແຊບບໍ່? ແຊບເນາະລູກເນາະ. ຍັງອະ <laughs> ເຮັດຫຍັງ? ເຮັດຫຍັງ? ດຽວແມ່ໄປເອົານ້ຳມາໃຫ້ກ່ອນ. ແມ່ໄປເອົານ້ຳມາໃຫ້ກ່ອນເດີ້. ນ້ຳມາໃຫ້ຫຼ້າກ່ອນເດີ້. ອີຫຼ້ານັ່ງຖ້າລູກເດີ້. ເອົານ້ຳກ່ອນ. ເຈົ້ານັ່ງຖ້າກ່ອນ. ນັ່ງຖ້າລູກເດີ້. ເຈົ້ານ້ຳນ້ອງບໍ່ໄດ້. ໄປເນາະ. ວ້າຍ ເຕັມຫ້ອຍຕີນ. ນ້ຳ ເອົາລະ. ເຫັນໄໝ ຂ້າວໃບມະຂາມເນຍ. ອ່ະ ຕຳດິບ.
ເບິດແລ້ວ. ຂອງແມ່ຈ້ອຍ ໃບມະຂາມ ກິນບໍ່? ງອດກິນບໍ່? ຂອງຮ້ອນ ໃບມະຂາມ ແຊບໆ. ເບິດແລ້ວບໍ່ລູກ? ເຂົ້າໄປລຸງເອີຍ ເອົາໃບມະຂາມເດີ. ໄປເລີຍ ອາປາກ ດີແມ່. ແຊບເລີຍຄ່ະ ມັນສົມຫວານ. ລອງບໍ່? ອ່ະ ແຊບຈ້ະ. ກິນບໍ່? ອ່ະ ໄຂ່ລູກ. ເປັນຫຍັງບໍ່ມັກ ໃບມະຂາມ. ມະຂາມຫວານ ທຳມະຊາດບ້ານເຮົາເນາະ ແຊບ.
ລູກຂ້ອຍກໍປ້ອນນະ แม่กินมาครับ พ่อแม่หวานคำ ผู้บ่มักกะอย่าสิว่าเด้อพี่น้องเนาะ ป้าจ่อยมักกินแนวนี้ แล้ว มันส้มใช่ไหม ข้าวยังอาบน้ำ มาถึงหาก็ตื่นนอน กินมันหมด ฮ้องป้าลุงกินนำแน่ดอก มา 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 มากินข้าวเด้อป้าลุง หาลูกหายัง ฮะ กินข้าวก่อน เดี๋ยวแม่แกะให้ มา โต๊ะกินข้าวอันโดยเฉพาะกะถามมึงแหละพี่น้องเนาะ มันแพง เลยบ่ได้ซื้อ นั่งโต๊ะนี่แหละ เดี๋ยวก็เดี๋ยวน้องวาสนาก็ใหญ่ละ ตัวใดเฮาประหยัดได้เฮาก็ประหยัดพี่น้อง เงินคำมันยังหายาก มันโฟะเมือกไปก่อน เอาลูกนะ คันเพิ่นบ่อยากอันใดเพิ่นก็ลุกหนีคือเก่า ทำมื้ออื่นมานั่งกินอยู่ มะขามหวานอีหลีก็บ่ายก็บ่แซ่บพี่น้องเนาะ ต้องมะขามกลาง ส้มๆ หวานๆ แซ่บ มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> กับข้าวก็มีอยู่ หาอยากกินอันนี้ ได้ลูก ลูกจะได้ยังน่ะ มาแม่สิป้อน กินข้าวกับน้ำอิ่มแล้วลูกเอ้ย เอา ใช่ปะ อิ่มแล้วจั่งไปอาบน้ำ จั่งเฮาอาบน้ำแล้วมากินข้าวเปื้อน มันสิเหม็นคาวพร้อม คือสิเดะๆ กล้องเนาะ เป็นเดะๆ งามน่ะดีอยู่ ลงแล้ว ได้ลูก ได้ นี่บ่ อ่ะ บ่ได้ลูก บ่ได้บ่ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ แซ่บอยู่ อิ่มนะ อิ่มนะบ่
อิ่ม
ฮะ อิ่มหรือบ่อิ่ม นั่งดีๆ ลูก นั่งดีๆ เดี๋ยวมันสิปุกใส่ตำลูก เออ เดี๋ยวมันสิตำลูก กินบ่หวานคัน แซ่บ ได้ลูกกิน หลายมื้อบ่เจอกินมะขามเลย ไปบ่ ไปบ่ ไปอ่ะปาก อิ่มแล้วบ่ ลูกอิ่มแล้ว ท่านพระเจ้าเพิ่นบ่ค่อยอยากกินหยังเนาะ ก่อนมักกินข้าวเหนียว เลี้ยงนี่ล่ะ กับซี้นกับหยังแบบบ่กิน กับปลาสิ ลูกก็คายอันนี้อยู่ อิ่มบ่ ฮะ เดี๋ยวแล้วตัวคายบ่ อิ่มแล้ว กินบ่ กินบ่ มาแม่แกะให้นะ แกะบ่ แกะกินได้ นายบุญถิ่นนะลูกเด้อ มันมากเพิ่นบ่กินอ่ะ มามา ตัวมะขามแบบบ่มัก มักมักงับ เปรี้ยวบ่ แกะ แกะยังแหละ แซ่บเลย แน่นท้องแล้ว แน่นท้องแล้ว อิ่มแล้ว มาให้แม่มา นั่งก่อน นั่งก่อน มาให้แม่ แม่ใส่ข้าวมา มา นี่ นี่ มา นี่ อย่าถิ่มนะลูก มานี่ แม่จะกิน กินไหมไข่เอา บ่วงตักเอา อิ่มแล้ว ไม่อยากอิ่มแล้วบ่ เอาบ่น้ำเปรี้ยวบ่ เอาบ่น้ำเปรี้ยว แม่เอาน้ำเปรี้ยวให้เด้อ แม่เอาน้ำเปรี้ยวให้เด้อ ครับ อร่อย อร่อย กินไหม หาปากกับแซ่บ แซ่บบ่ แซ่บ แซ่บอยู่บ่ ข้าวอิ่มแล้ว กินได้เติบพี่น้องเนาะ จะบีบลูกอ่ะ มากิน อ่างป้าลุงบ่ น้องป้าลุงกินน้ำหน่อยเด้อ อิ่มแล้วก็นั่งแล้ว ลูกอิ่มแม่ก็อิ่ม บายมะขาม แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย สำหรับผู้มักเนาะ ผู้บ่มักกะกินได้จังได๋ เขาก็มะขามมาแล้ว ผู้มักคือป้าจ่อยนี่ก็แซ่บ บายข้าวฮ้อน เอ้า ลูกมันเหี่ยบ่ เอามาพี้ เอ้า บ่ยำแล้วนะ แม่สิเช็ดมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา กินให้อิ่ม เดี๋ยวแม่พาไปอาบน้ำได้นี่ อย่าบีบมันเด้อลูก ดูอ่ะ ทำอิ่มนะแม่สิเก็บมา เอ้ย อย่าจับเลย คาว มันคาว อย่าเฮ็ดแนวนั้นไง ไข่มันคาวได้น่ะ อาบน้ำเนาะ คาวก็หอม ลูกแม่ แม่กินเด้อเสือ แม่กินเด้อ อ้าย คาวไข่แท้ ชื่นใจเลย ยังบ่ได้เบิด ยังบ่ได้เบิด กินเยอะๆ ลูก กินเยอะๆ อิ่มน้อยเนาะ เก็บไปกินอีกวะ หมาเห่ายังอ่ะ หมาเห่า หมาเห่า ไปอาบน้ำปะ มาถูจ้าก่อน มาถูจ้า อาบน้ำปะ นั่งลงก่อนลูก นั่งลงก่อน ไปอาบน้ำ ถูงามก่อน
เอาบ่สลีจ้อย
สลีมาใส่
สลีบ้านนอกสิโทรบอก ถุง 10,000
เอา เอา
เอาจักถุง
เอาอันสามถุง
เอาสามถุงเด้อ
ถุง 10,000 บ่ สลีขาวบ่ จ้ากันเนาะ เออ ถูจ้ากัน หล่าไปอาบน้ำก่อนเด้อป้าลุงนะ ป้าลุง เออ หล่าไปอาบน้ำก่อนเด้อ ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆ เด้อ โอ้ ลูกหล่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปน้องวาสนาเด้อ บ่เฮ็ดลูกหล่ะ บ่เฮ็ดแล้วจึงเซ็ต แล้วจึงเซ็ต แล้วจะเอามาแล้วมาเซ็ต โอเค ซะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อป้าลุงที่แวะเข้ามารับชมคลิปน้องวาสนาเด้อเนาะ โดยที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจ่อยเนาะ ป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี พาน้องวาสนาไปอาบน้ำก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ทุจ้าลูก ทุจ้า ถู ถู เอา ถูไหม ถูจ้า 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 เออ โทรหาใคร โทรหาใคร โทรหาพ่อบุญบ่ โทรหาพ่อบ่ โทรหาพ่อจ๋าบ่ลูกบ่ พ่อจ๋า ลูกคิดฮอดเด้ บ่ลูก <laughs> ถูจ้า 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 งาม ไปปิดกล้องให้แม่ไปลูกไป ไปปิดกล้องให้แม่เด้อ อ่ะ ปิดไป ปิดเด้อ ปิดได้ไหม เอามือวางกล้องให้ยังลูกนะ เอาปิดดีๆ เอาปิดนะแม่ลูก เอา